แล้วหนวดจิ๋มของท่านหายไปไหน หึ
หนูจิ๋มมันไปอยู่ที่
ท่านไปเอาหนวดจิ๋มท่านออกเหรอ
มันไปอยู่ที่คนคนหนึ่ง
ที่ คืออันนั้นของจิ๋มไปไว้ที่ ของคนคนหนึ่ง
ที่ ใช่ ไปแปะไว้
เพื่ออะไรอ่ะ มาแล้วค่ะ
แล้วเจ้าจะควบม้าไปที่ไหนหรือเปล่าหึสหายร่วมชาติ
เขาเป็นอะไรของเขานะ
ตอนนี้ข้ากำลัง
เขาเขาไปดูอะไรของเขามานะพี่โรเนียนะฮะ
หาทางไปที่เมืองเมืองหนึ่งแต่ตอนนี้ข้ากำลังหลงทางอยู่
อ๋อต่อไปอีกคนแล้วด้วย
พอดีว่าข้าได้ยินเสียงแม่นางที่ข้าคุ้นเคยเขามีนามว่า
น้องก็เคยไปเอาหรอคะไงก็ขอบคุณนะคะ
ชื่ออะไรนะเราอ่ะ เออคนนั้นน่ะ
เอ่
ติฟติฟฟี่
อ เต้าเจี้ยวค่ะ
นามว่าเต้าเจี้ยวข้าก็เลยแวะมาหาทักทาย เพราะว่าข้าไม่ได้เจอแม่นางคนนี้มาเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีแล้ว
โอ้โห
โอ้
อยู่กันนานมาก
เต้าเจี้ยวหรือ แม่นาง
เจ้าคะ
เดินมานี่สิ
พวกท่านมีอันใดเล่า
ข้าไม่มีอันใดหรอก
อุ๊ย มากอดข้าเยี่ยงนี้ชายใดเห็นจะทำเยี่ยงไร
ข้าทำด้วยได้หรือไม่
เขา เขาก็คงชอบ
มิได้ มิได้ดอก
ข้าอยากทำด้วย
ข้าห่วงตัว
เจ้าอย่าขัดขืน นี่สหายร่วมชาติ
บัดสีบัดเถลิงมากเลย
จ้วงแม่นางคนนี้ได้ไหม แล้วเราไปตะหุ่มตะหุ่มแถวคอกม้า
อย่ามาทำเยี่ยงนี้กับข้านะ พวก พวกป่าเถื่อน
นี่ติฟฟี่เจ้าอย่าเดินนะข้าเป็นโรคเกาต์ อย่าพาข้าเดินนานได้ไหมติฟฟี่
ฉันชื่อเต้าเจี้ยว <laughs> เอ้า อะไรอะ
สหายร่วมชาติเจ้าอุ้มข้าได้อย่างไรหึ
อะไรนะด้วย
ข้าอุ้มผิด
บัดนี้
เจอไม่รู้
ข้าอุ้มผิด อุ๊ย
อยู่ดีๆพวกท่านจะมาอุ้มข้าไปทำอะไร ปัดสีปัดเถลิงชะมัดเลย
การอุ้มไม่ได้เป็นการบาสีวัฒเลิกครับ
ใช่แม่นาง การอุ้มคือการบอกรักชนิดหนึ่งเข้าใจหรือไม่เยี่ยงไรดือ
ใช่
ข้ามิได้รักพวกท่าน พวกท่านหน้าตาเยี่ยงนี้จะให้ข้ารักได้อย่างไร
โอ้ยดูคนที่ภายนอก
ใช่ ฉันดูคนที่ภายนอก
บัง อาจพูด
First impression ก็คือมองคนที่ภายนอกก่อนเลย
หน้าตา เยี่ยงนี้ เจ้าไม่ดูสารูปเจ้าเลยแม่นาง
ข้าดูทุกวัน
ใส่กางเกงเท้าติ่ง
เจ้ารู้ไหมว่าการที่เจ้ามีรอยสักนั้นจะทำให้เจ้ารับราชการไม่ได้
ตายห่า ถูก
เหมือนแหมเหมือนท่านไม่มีเลยนะ
เข้าใจไหม
ข้าไม่ได้อยากเป็นข้าราชการอยู่แล้วข้าไม่รู้จะเป็นไปเพื่ออะไร
ข้าไม่มี
ข้าก็ไม่ได้อยากเป็นข้าราชการข้า
ถูก
ใช
เนี่ยอ่ยากเป็นสาวน้อยในเรือนเบี้ยเฉย
ใช่แต่เพราะฉะนั้นแต่ว่าการที่เจ้ามีรอยสักแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควรเพราะเจ้าคือหญิงงามเพราะฉะนั้นการที่มีรอยสักแบบนี้เจ้าจะรับข้าราชการไม่ได้
ๆข้าเป็นผู้หญิงข้ารับราชการไม่ได้อยู่แล้วข้าได้เป็นเมียท่านหรือพวกท่านเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเมียเอ่อผู้ชายเฉยๆอ่ะอยู่ในเรือนอะ
เข้าใจใช่ไหม เรือนจำอย่างนี้ได้ไหมสิ
อืม
ท่านน่ะสิเรือนจำอ่ะอุ๊ย
อุ้ยอุ้
อุ๊ย
ย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมพวกท่านทำอุ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
มันคือ มันคือลูกโซ่ เข้าใจหรือไม่ แม่นางเกอชิน
พวกท่านนี่นอกจากหน้าตาไม่ดียังทำตัวไม่ดีอีกต่างหาก
นี่สหายร่วมชาติ ดู ดู
อ่า
สามหาว
First impression
สามหาวยิ่งนักแม่นางคนนี้นี่ กุดหัวมัน
สวัสดีท่านตัด
สหาย กุดหัวมัน
ทำไมเมื่อกี้เศร้าแบบโลแบบไปเศร้า
สหาย
ได้เลยสหาย
อย่างเงี้ยนะฮะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ลาดกระบังฉันเจอเออใครเออมีคนบ้าสองคนที่
ห้ามแทนในแลนสหาย โดนแบน
เดินตาม
สหาย
ท่านอยู่ที่ใด
อยู่ผับ
กระเพกแล้วด้วย
กุดหัวยิ่งนี้
แถมเบน
ฉันอยู่
คุกเข่า
เดดใช้
ผับ
เดี๋ยวนี้
ไม่ได้
แม่นาง
เออเขากำลังข่มขู่ฉันท่านรีบมา
คุกเข่า
ฉัน
ด่วนเลยรีบมา
ฉันต้องเกี่ยวหัวฉันต้องเกี่ยวหัวโอเคโอเค
รีบมา รีบมา ทำไมฉันเสียเบนเดดไปหนึ่งแต่ว่าไม่มีอะไรฉันต้องทำยังไงเนี่ย
ทำใจ
ทำใจ
สามหาวยิ่งนัก แม่นาง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาเพลงไหม
สหาย
ขอขอ
สหายร่วมชาติ เจ้าจุ๊บแม่นางคนนี้ให้ข้าดูหนึ่งทีได้ไหม
เอาเพนไม่ได้ ข้าไม่ได้เป็นของเล่นนะที่จะมาทำเหมือนข้าเป็นของเล่นของใครอะ
สามหาวยิ่งนักแม่นางคนนี้
แล้วหนวดจิ๋มของท่านหายไปไหนหึท่านไปเอาหนวดจิ๋มท่านออกเหรอ
จิ๋มมันไปอยู่ที่ มันไปอยู่ที่คนคนหนึ่ง
ที่ คืออันนั้นของจิ๋มไปไว้ที่ของคนคนหนึ่ง
ที่ใช่ ไปแปะไว้
เพื่ออะไรอะ
อะไรนะ
อย่าถามข้าข้าไม่เล่น
<laughs>
ข้าไม่กล้าข้าไม่เล่น
ข้าก็ไม่อยากจะพูดเยอะ โยนมาให้ซะขนาดนี้ ไม่เล่นก็กระไรอยู่ แม่นาง
ฉันว่าท่านต้องไปปลุกหนวดนะก่อนที่มันจะ
หนวดอะไร
เสีย จิ๋ม
นี่ ข้าจะต้องไปหามนุษย์มนาคนไหนมานะ ข้าถึงจะมีหนวดอันนั้นที่เขาพูดขึ้นมาได้
ข้าก็ไม่ทราบตาม
ข้า
ท่านต้องไปหาผู้หญิงสักคนหนึ่งก็ได้นะที่มาต่อ
ที่ท่านได้
เอามาทำอะไร
ให้เป็นจิ๋มท่านน่ะ
ข้าเจอแล้ว
เจ้า ใช่
ข้าไม่มีให้ท่านหรอก
ไม่ต้องไปหาใคร
ข้าจะตัดของเจ้า
นะ ข้าไม่มี
เพราะว่า
เอา
ให้ท่าน
ข้าเจอ
ไง
หรอกนะ
แล้ว
เจ้าเจออะไรสหายร่วมชาติ
ข้าไม่มีให้ท่านนะ
เจ้าเจออะไรสหายร่วมชาติ
ทำไมท่านถึงไม่ทำไมท่านท่านถึงไม่มีให้ข้า
ใบแดง ข้าไม่ได้ปลุกมันน่ะ
โอเค
โอ้
เข้าใจได้
โอเคไหมล่ะ จานไอ้โอเคเลยจานจานโอเคเหรอ
นะ
เอ้ย
ไม่รู้ข้าไม่ข้าก็คิดอะไรของข้าไปเรื่อยผมไม่ได้พกมาข้าก็โอเค
เข้าใจได้ไง อะไรวะเนี่ยทุกคน
คงไม่มีอ่ะเนาะ
โอ้จานปวดฉี่
เฮ้ยมาอยู่ไอ้ตานัวเนียนี่มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูไปใหญ่แล้ว พอก่อน
พอจะมียาให้ข้าไหมตอนเนี้ยข้าไม่อยากกระเพกเลยอะ
ได้แต่ข้าถามให้
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เพนนะข้าข้าซวยนะถ้าเป็นเพนอะ เละเทะตรงเนี้ยเละเทะหมด ชอบใจไอ้หนวดชอบใจ
บอกว่าเขาไม่มีนะ
เออ ข้าต้องไปโรงพยาบาลสินะ
เหนื่อยว่ะ
ไม่ให้รกรุงรัง
ขึ้นรถข้ามา
ใช่แล้ว ติงโฟแล้ว
ขึ้น
แต่ว่า
ข้าล่ะ
เกวียนข้ามา
แต่ว่า ท่านตัดจะมาเนี่ยสิเดี๋ยวเรารอก่อนไหม
อ๋อโอ้โห
เขาเคลียร์หัวอยู่น่ะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้ว
อืม เฮ้ย เดี๋ยวข้าพาท่านไปปลุกหนวดจิมเอง
ได้หมายถึง
หืม
หมายถึง
ปลุกหนวดค่ะปลุกหนวดปลุกปลุกหนวดปลุกหนวด
อัตอัตหมายถึงอาตมาใช่ไหม โอเค
เจ้าอย่าพูดคำนี้เยอะแยะถ้าเกิดไม่ใช่พวกเราสามคนอาจจะโดนได้เข้าใจไหมหืม
เอาเผลอๆพวกเราสามคนก็โดนนะ เผลอๆพวกเราสามคนก็โดนนะ
อ่า ข้าว่าเราเปลี่ยนดีกว่าตรงนี้
ใช่ค่ะเปลี่ยนดีกว่า
นี่คุณบ้าผมจะบอกอะไรคุณบ้าให้เนี่ยผมไปสักรูปคุณบ้ามาข้างหลังผมอะ
เขาไม่ได้นอนจริง หืม
ไอ้เหี้ย
เพื่อนคนแรกของผม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อันนี้คือแบบเพื่อนรูปเพื่อนคนแรกของผมก็คือผมสักรูปคุณบะ
โอ้โหขอแบบเอาไว้นี่ได้ไหม
ผมถามช่างบอกว่า เอออยากสักรูปอะไรไหมผมแบบที่มีความหมายก็คือเออน่าจะสักแบบเพื่อนคนแรกของผมที่แบบอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเออผมก็เลยผมสักรูปคุณบะ
ชึบ โอ้โห อือหือ ก็โอเคก็เหมือนอยู่นะ
ใช
เวลาตาย่ไปก็น่าจะสภาพนั้นน่ะ
เออ ไม่จะไปจะไปคิดถึงอย่างนั้นสิก็คือมันอันนี้คือแบบ เขาเรียกว่ามองลึกๆเรารู้จักกันแบบลึกซึ้งไง
อ๋อ
ใช่ ก็เลยได้รูปคุณพระมา
เฮ้ยเสียดายนะ
จะได้เรื่องอะไรครับ
ถ้ามีเขาหน่อยก็น่าจะสมบูรณ์ เป็นไงมาทรงนี้
เอ้ามาทรงมาทรงโดนทิ้งโดนสวมเข่าอะไรเละเทะไปหมดเลย
สหายร่วมชาติของข้า
ก็จะได้รือพี่ท่าน
พี่ท่าน